ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
เพ
มันอืม
ราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6 ปี ถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
ผมไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว
ที่หนาวความหนาวเข้ามา
อืม
ก็แรงขึ้นหนักขาดูเหมือนจะ ยืดก็ออกยาก
ครับ
จะเข้าก็ยาก
อืม
ปวดพอดี เห็นใน YouTube ว่า ดีบุญดี
ครับ
แล้วก็ไปเห็นอาจารย์ท่านว่าท่านเดินได้แต่ก่อน5 เมตร หลวงพ่อก็มา เดี๋ยวนี้ไปกับกิโลได้แล้ว1 กิโลพอดีเห็น3 วันแล้วก็โทรเลย
นะครับหลวงตาท่านฉันไปแล้วเนี่ยนะครับเห็นผลในภายในกี่กล่องครับหลวงตา
4 กล่อง
4 กล่อง
นี่ว่าหายขาดเลยเลิก
อ๋อฟันธงได้เลยว่าหาย
โทรไป
เห็นผลเลย
วันทงว่าหาย
อ๋อ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
นะคะ ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้มันไม่น่าเป็นไปได้ว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลา1
ค่ะ ผ่าสะโพก อือฮึ
สัปดาห์
อือฮึอือฮึ
แต่ 1 สัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่า
ปวด ขาปวดสะโพกนะครับเดิน ก็ไม่ไหวต้องหลังหงอ ใช้ไม้ค้ำยันครับไปฉีดยา
อืม อืม ครับผม
ไปมาทั่วหมดจนกระทั่งไปในตัวเมืองไปให้หมอตรวจ โรงพยาบาลเอกชน
อืม ครับผม
หมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นก็เลย
คุณหมอนัดผ่าไหมหรือยังไง
นัด ให้ผมไปหาผมก็ปรึกษาลูกๆแล้วก็ถามทุกๆคนเขาบอกว่าการผ่าไม่ดี
ครับ ครับผม
ก็เลยไม่ผ่าก็เลยหายา
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
เพ
มันอืม
ราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6 ปีแล้วไง
แต่ก่อนที่จะได้ทานอ่ะหลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องพัก2 เที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะครึ่งกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะพอกินไป กล่องแรกมันมี5 ซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป3 ซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมด5 ซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ย กับเดินได้5 เมตรและเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบายกินหมด9 กล่องคือว่ากินยาดีบูนนี้เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดาไม่ใช่
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ
ค่ะ
ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะผ่า2 เที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า
หลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะเพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิมอาตมารับรองด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 10 10 12 กล่อง
ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัดกระเพาะ
ไม่มีจะโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลย
นี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้แล้วโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้ มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันก็ สำหรับ ลงทุนก้อนเดียวอะ ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละก็คิดว่าจะกินต่อไปจนกว่ามันจะหายนั่นแหละ
ค่ะ ให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
มา
ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
ขอให้ดีบุญก็ คงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
แล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆแล้วเป็นกันเยอะจริงๆโยม
ใช่เจ้าค่ะโรคนี้เป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะน้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ทรมานมากๆเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
เป็นเยอะมากเลย ใช่ ทรมานมากโอ้ลุกโอยนั่งโอยนี่
ค่ะ
เอายืนลุกไม่ได้เนี่ยเอามือยันในด้านแล้วด้านอีกเนี่ย
อ๋อนี่แหละค่ะเกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอาค้ำ
ลุกแล้วเอากำปั้นดันไว้อะ
จนมือด้านนะคะ
เนี่ยด้านจนเอามะนาว ถูจนเหลือบางเนี่ยมันก็หนาตึ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
ค่ะ
ผมไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว
นมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
อื่นก็ขอให้หลวงพ่อแนะนำตัวก่อนเนาะ
หลวงพ่อชื่อหลวงพ่อคำมี
ครับผม
กะตะธรรมโม
ครับ
อยู่บ้านไทยเจริญหมู่10ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร
ครับผมที่จะมาทานดีบูนเนี่ย อาการของหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ที่หนาวความหนาวเข้ามา
อืม
ก็แรงขึ้นหนักขาดูเหมือนจะ ยืดก็ออกยาก
ครับ
จะเข้าก็ยาก
อืม
ปวดพอดี เห็นใน YouTube ว่า ดีบุญดีแล้วก็ไปเห็นอาจารย์ท่านว่าท่านเดินได้แต่ก่อน5
ครับ
เมตร หลวงพ่อก็มา เดี๋ยวนี้ไปกับกิโลได้แล้ว1 กิโลพอดีเห็น3 วันแล้วก็โทรเลย
นะครับหลวงตาท่านฉันไปแล้วเนี่ยนะครับเห็นผลในภายในกี่กล่องครับหลวงตา
4 กล่อง
4 กล่อง
นี่ว่าหายขาดเลยเลิกโทรไป
อ๋อฟันธงได้เลยว่าหาย เห็นผลเลย
วันทงว่าหาย
อ๋อ
เลยไม่ได้โทรไปอีกไม่ได้ไปสั่งอีก
ครับผม จาก คนที่ เดินแทบจะไม่ได้เนาะเราก็ก้าว
เดินแทบจะไม่ได้เลย
เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เรารู้จักในการเปลี่ยนแปลงของเจ็บของเรานี่เนี่ย
อ๋อเพราะว่าเราเป็นอยู่ทุกวันเนาะ
เราเป็นทุกวันนั้นเราก็รู้จักว่า
พอมันโล่งพอมันเบาขึ้นเราก็ก้าวขาอ๋อ
หนักหรือเบาเรารู้
ครับผม
ว่าดีนะยังมีสิ่งที่ทำให้เราหายได้
ครับ
ดีกว่าไม่มี จะว่าแพงก็แพงสำหรับคนไม่มี
ครับ
คนมีพอกินพอใช้ก็ไม่แพงหรอก
ครับ
พอกินพอใช้
ถ้าคนมีอาการปวดเนี่ยราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มใช่ไหมครับหลวงตา
คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะมันหาย
เพราะว่าถ้าเทียบกับการอาการปวดเนี่ยใครไม่เป็นไม่รู้
ใครไม่เป็นไม่รู้ดอก
ใช่ไหมครับ
ผู้ใดบ่ท่านก็ สิว่าหลวงพ่อตัวบ่แม่นเด้อผู้ใดก็ดี คนเฮามันก็ถือเป็นบางคนผู้บ่ถือก็สิไปว่าบ่ตัวมันบ่แม่นแต่ความจริงหลวงพ่อหายอีหลี
ครับหลวงพ่อท่านฉันด้วยตนเองจริงๆนะครับ หลวงปู่จะ ฉันแล้วนะครับ หมดแล้ว รสชาติเป็นยังไงครับหลวงตา
พอดีพอดี มีหวานนิดๆไม่มี
มีกลิ่นเฟื่อนฝาดขมอะไรไหม สำหรับคนที่ทานยาน้ำยากๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มีเปรี้ยวหวานนิดๆ ถ้าทานนี้ไม่ได้ไม่มีใครไม่มียาทาน
ไม่ต้องทานเลย
ไม่ต้องทานในโลกนี้ไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
พิมพวรรณนะคะ เป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะ อายุเท่าไหร่เอ่ย
49 ค่ะ
49 นะคะ แล้วก่อนทานนะคะ พี่พิมพวรรณมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะ ผ่ามาแล้วจ้ะ
หลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งค่ะ อืม ค่ะ ก็คือผ่ามาทั้งหมด2ครั้งผ่าหลัง1 ครั้งผ่าสะโพก2 ครั้ง
แล้ว ใช่แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อน แล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมว่าเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึอือฮึ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5
ค่ะ
ซองทานได้ 5 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1 สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูนทานไป1 อาทิตย์7 ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนที่พี่พิมพวรรณนะคะดูแบบดูคลิปดูสื่อที่ออกไปอะค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจ้างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความคิดไหมคะ
ค่ะ ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะ
ค่ะ
คือหน้าตาเขาอะ
ค่ะ
เขาพูดด้วยความจริงใจ
อือฮึ
เราดูคือคนที่เป็นน่ะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอ่ะ
อือฮึๆ
เราจะดีใจมากเลยว่าเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเข้าไปว่า
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
เราทานนี่ดีคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพวันเนี่ยปวดมากคือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลา2เดือนใช่ไหมคะเห็นว่านอน
ค่ะใช่
นอนกับเตียงอยู่เลยเนาะอืม
ใช่ คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
มันทรมาน ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะพี่พิมพวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน อะไรแต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันไม่น่าเป็นไปได้ว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลา1
อือฮึ
สัปดาห์
อือฮึอือฮึ
แต่ 1 สัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนนะคะมันคุ้มไหมคะตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืมค่ะ
ถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม อ๋อสินค้าดีๆแฟนพี่พีมาบอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่หาย
ค่ะ อืมตั้งแต่มาเจอดีบูนค่ะ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครเขาถามเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมน้องถึงหายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวบอกก็จะช่วยบอกให้ว่าเนี่ยน้องเขากินแบบเนี้ยดีบูนแบบเนี้ยผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
อืม อืมค่ะ
แต่ ทุกคนนะคะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใครก็ไม่เชื่อนะคะต้องลองดูต้องลองดู
จ้ะ อา ใช่ค่ะใช่ๆบางทีลูกค้าบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยอยากกินนะแต่ก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
มันถึงจะรู้ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ้างเลยนะคะไม่ต้องจ้างรีวิวเลย
ค่ะ อันนี้คือการันตีจากผู้ใช้จริงว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆเนาะพี่พิมพวรรณเนาะอยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ เพราะว่าถ้ามันหายแล้วคุ้มคุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มเกินค่าเลย
อืม
การของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยนะครับผม
มี
ปวด ขาปวดสะโพก นะครับเดิน ก็ไม่ไหวต้องหลังหงอ ใช้ไม้ค้ำยัน
อืม
ต้องเดินใช้ไม้ค้ำยันด้วยครับผม
ครับผม
ก็เป็นมาอยู่หลายหลายวัน ครับ
แล้วตอนนอนเป็นยังไงบ้างครับตอนที่นอน
ตอนนอนก็ ทีแรกนอนไม่ได้เลย
นอนได้ไหม อืมก็คือหลังแตะพื้นนี่เป็นเรื่องเลย
นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์ตั้งเป็นเรื่องเลยครับปวด ครับ
มันตึงมันรั้งไปทั้งหมดเลยอืม
<coughs> มันตึงใช่
แล้วก็คือออกไปทำงานได้ไหม
แล้วก็ ไม่ได้ครับ
ต้องนอน
ต้อง <laughs> นั่งนอนไม่ได้ต้องนั่งอย่างเดียวครับนั่งอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องนั่ งหลับเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
นั่งหลับเลยครับผมอืมใช่
อ๋อถึงขั้นนั้นเลยลูกๆเห็นแล้วก็ เนาะเขาก็สงสารเพราะว่าเรา
ครับผม สงสาร
เพราะว่าเรานอนไม่ได้เลยคือหลังแตะพื้นไม่ได้เลย
อืม ใช่ ไม่ได้เลยครับผม
ก็เป็นอาการของกระดูกทับเส้น
ครับผม
นะครับก็ แล้วคุณพ่อมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงหายาอะไรมาทาน
ผมหาไป
ก่อนที่จะมาเจอดีบูล
ทั่วไปหมดเลยหมอเป่า หมอนวด ครับไปฉีดยา
อืม ครับผม
ไปมาทั่วหมดจนกระทั่งไปในตัวเมืองไปให้หมอตรวจ โรงพยาบาลเอกชน
อืม ครับผม
หมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋ออันนี้ก็คือคุณหมอเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อย
ครับ เอ็กซเรย์เรียบร้อยเลยครับมันเลื่อนมาทับ ไปสันหลังประมาณสักเนี่ย นิ้วโป้งหนึ่ง
โอ้
มันเลื่อน
ออกมาเยอะเลย
ครับมันเลื่อนไป สันหลัง
ครับผม
ครับผมมันก็เลย
แล้วคุณหมอนัดผ่าไหมหรือยังไง
นัดให้ผมไปหาผมก็ปรึกษาลูกๆแล้วก็ถามทุกๆคนเขาบอกว่าการผ่าไม่ดี
ครับ ครับผม
ก็เลยไม่ผ่าก็เลยหายากินมาตลอดครับ
แล้วคุณพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยจากช่องทางไหนครับ
จากลูกครับ
อ๋อคุณลูก
คุณลูกซื้อมาให้
ก็อย่างที่บอกว่าพ่อคือนอนไม่ได้พ่อต้องนั่งหลับ
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับ
เออ
ลูกก็ มาเจอผลิตภัณฑ์แล้วก็สั่งมาให้คุณพ่อตอนแรกสั่งมาทั้งหมดกี่กล่องครับพ่อ
สั่งมาให้พ่อทาน ทีแรกสั่งมาชุดหนึ่ง
อืม ชุดหนึ่งเนี่ยกี่กล่องครับ
สามกล่อง
สามกล่อง
ครับผม
สามกล่องเป็นตัวไหนครับเป็นตัวนี้เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ใช่ไหมครับเป็นตัวผงชงดื่มนะครับตัวนี้จะ
ครับผมชงดื่มครับ
ทานหลังอาหารเช้าเนาะ
ครับทานหลังอาหารเช้า
วันละ1 ซองแค่นั้นเองนะครับ
มาแล้วหนึ่งซองครับผม
แล้วคุณพ่อทานไปแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณกี่กล่องคุณพ่อถึงเห็นผล
ทานไปประมาณสัก
ที่เรารู้สึก
ดีขึ้นเลยรู้สึกดีเลยนะครับกล่องหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าโล่งขึ้น
ตั้งแต่กล่องแรกเลย
ตั้งแต่กล่องแรกกล่องแรกเลยมันโล่งขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อ
สามารถที่ว่าปกติเช้าขึ้นมาเราไปฉี่ แล้วก็ไปทานกาแฟ
ครับ ครับ
ต้องนั่งหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะทานกาแฟฉี่ก่อนต้องนั่งแล้วถึงจะชงกาแฟได้ พอทานเข้าไปได้หนึ่งกล่องผมสามารถฉี่เสร็จแล้วก็ชงกาแฟได้
อื
ทานได้เลย
ม
เออ
ครับ
ภายแค่กล่องแรกแค่นั้นเอง
ครับผมเราเห็นผลตั้งแต่กล่องแรก
ครับผม กล่องแรกเลย
รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลงได้เลยรู้สึกเลยครับผม
อืม